คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแหม่มก็พาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่ด้านหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดหลังวัดโพธิ์นะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปอ่านป้ายสาธุค่ะไหว้ศาลก่อนนี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดหลังวัดโพธิ์นะคะคุณผู้ชม มีลูกค้าของแหม่มนะคะที่บอกว่ามาทานตั้งแต่แบบโอ้โฮหลายหลายปีแล้วนะคะบอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวแหม่มต้องมาทานแล้วนะคะนี่เขาจะเป็นแบบธรรมดาๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไงพี่น้าเอาอะไร น้านั่งตรงนี้เหรอคะหรือว่าตรงนี้ เนี่ยมีพัดลมด้วยเอาไหม อันนี้โต๊ะเปื้อน นั่งตรงนู้นดีกว่า เอาอะไรอะตะสั่งยัง อ่าเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ดหลังวัดโพธิ์นะคะคุณผู้ชม แหม่มก็จะเอาเป็น เส้นหมี่ขาวดีกว่าหนูเอาหมี่ขาวค่ะ
จ้า
หนึ่งค่ะหมี่ขาว
เพิ่มหมี่ขาวเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดวัดโพธิ์ พี่นัทนั่นไงใต้ฟ้าซิตี้เขาซ่อมได้เปล่า ใต้ฟ้าซิตี้เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าไหมเขาซ่อมได้ไหม หมายถึงไม่ใช่อยู่ตรงนี้เขาอยู่ในเมือง
เอาโอเลี้ยง
หนูเอากระเจี๊ยบค่ะหนูเอากระเจี๊ยบ นี่นะคะร้านโอ้โฮเขามี เอ ไอ เอส ทำป้ายให้แล้วนะพี่นัทดู ก๋วยเตี๋ยวเป็ดวัดโพธิ์ เป็นป้ายแบบของ เอ ไอ เอส ในบรรยากาศสบายๆลมเย็นนะคะแล้วก็ร้านก็ ธรรมดานะคะคุณผู้ชมแต่ว่าน่าจะอร่อยนะคะเพราะเขาเปิดมาอย่างยาวนานแล้ว นะคะ แล้วเขาก็จะมีอะไรนะเดี๋ยวไปชมก่อนดีกว่า อันนี้เป็นน้ำเป็นน้ำว้าวเป็นน้ำกระเจี๊ยบ เป็นน้ำกระเจี๊ยบผลไม้บ๊วยอะไรก็มีนะคะ อ๋อแล้วก็อันนี้เป็นทับทิมกรอบสลิ่มอาเดี๋ยวเราต้องกินขนมหวานด้วย กะทิสดว้าว สลิ่มกะทิสดนะคะ เดี๋ยวนี้ทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทานแล้วกัน อ่าเดี๋ยวแหม่มขออนุญาตดูโทรศัพท์ก่อนอาลูกค้าโทรมาแป๊บหนึ่งนะคะมาแล้วนะคะคุณผู้ชม ชามใหญ่มากนะคะแล้วก็แบบก็อ้าวพี่นัทเอาอะไรโอเลี้ยงเหรอ แล้วไม่ได้กินเก๊กฮวยเหรอ นี่พี่นัทกินโอเลี้ยงนะคะส่วนของแหม่มเป็นกระเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวขอกินก่อนอ้าวกินของพี่นัทดีกว่า
ได้นี่นี่ที่นวดเป็นมือนวดอ่ะทำประสานเนี่ย มือนี่มือนวด
อืม สดชื่นมากๆเลย นี่นะคะคุณผู้ชม อืม สดชื่นมากค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาปรุงเครื่องก่อนนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชม ว้าว พี่นัทกิน น่าจะอร่อยอร่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแหม่มขอปรุงก่อนนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่เป็นร้านดั้งเดิมเลยนะคะของที่โคราชนะคะ ชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดหลังวัดโพธิ์ แหม่มสั่งเป็นเส้นหมี่นะคะวันนี้ เขามีไอ้นั่นไหม เขาไม่มีตับเป็ด อันนี้น่าจะเป็นตับหมูหรือเปล่า ขอชิมก่อนนะคะ อืม เปรี้ยวเลย ใส่ไอ้นั่นมากไปหน่อย ใส่น้ำส้มมากไปหน่อย เปรี้ยวเลยค่ะ แล้วใส่พริกเพิ่มอีกหน่อย ให้เน้นความเข้มข้น อืม แซ่บเวอร์ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่นัทก็กำลังกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วแหม่มขอกิน น้ำโอเลี้ยงพี่นัทก่อน สลิ่มก็น่ากินนะ กระทับทิม เขามีอะไรบ้างเกี่ยวกับเป็ดอะ อะไรเป็ด อันนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นเมนูเป็ดของข้าวหน้าเป็ดก็มีข้าวหน้าไก่ ข้าวหน้าไก่เป็นไงไม่เคยเห็น หรือว่าข้าวมันไก่ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ นำมาทานก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะสั่งสลิ่ม มีสลิ่มทับทิมกรอบ น้ำแข็งใส อุ๊ย ข้าวต้มน้ำวุ้นเป็นยังไง ข้าวต้มน้ำวุ้น เฉาก๊วย ลอดช่องน้ำกะทิ แห้วมัน ฟักทอง ลูกชิด วุ้นมะพร้าว แปะก๊วย บรรยากาศในร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะคุณผู้ชม ค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ